เนี่ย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 ตลาดที่พี่มาประจำ
อ่าตลาดมโนรมที่พี่บอก
ของกินเยอะและอร่อยอร่อยเยอะเลยหมูทอดก็มีข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยกับข้าวอ่ะขนมหวานขนมไทยก็อร่อยผลไม้ก็เยอะเราเข้าไปลุยดูแต่ถ้าเข้าไปข้างในเราใส่หน้ากากนิดนึงเดี๋ยวคนก็จะกลัวเรา ลูกชิ้นร้านนี้ก็อร่อยเกี๊ยวเนี่ยพี่กินประจำร้านนี้
เอาไปสิเอาไปสิ
เขามีแบบมีไข่มีไส้กรอกแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหมูใช่ไหมครับเอารวมกันรวมกันน้ำจิ้มเขาอะอร่อยมาก
ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง
ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่ซื้อบ่อยๆนะ
อุ๊ยอยากอยากกินในนี่สามชั้นซี่โครงด้วยเอาข้าวเหนียวสองถุงครับ <laughs> มันมันก็ต้องมีข้าวเหนียวป่ะ
เข้าใจเข้าใจไม้เด็ดของเขาเนี่ยคือนี่เลยกระเทียมเจียวคือใครที่ชอบกระเทียมเจียวก็แวะมาร้านนี้แล้วบอกเลยว่าขอใส่กระเทียม
หืมร้อนๆเลยอ่ะอร่อยอ่ะ